ครับบรรยากาศการซ้อมครับ
ก็บรรยากาศการซ้อมวันนี้ก็ทุกคนก็เริ่มปรับตัวในเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็สนามแล้วก็ลูกบอลที่อาจจะปรับนิดนึงนะครับเพราะว่าเราซ้อมมาเนี่ยจะเป็นบอลอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Dunlop เหมือนกันแต่นี้ก็เป็น Dunlop ATP ก็น้องๆก็ได้ตีแล้วแล้วก็สภาพสนามก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับบ้านเรานะครับก็จะเป็น hard court เหมือนกันแล้วก็การกระดองลูกบอลอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับปรับเรื่องสภาพสนามสภาพอากาศลูกบอลให้เข้าที่เข้าทางแล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายด้วยก็ดูแลเรื่องสภาพร่างกายเป็นหลักครับ
ความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็จริงๆตอนนี้ก็นักกีฬาทุกคนก็พร้อมนะครับที่มาแล้ว3คนก็พร้อมไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรแล้วก็ตอนนี้ อีก2คนที่กำลังจะตามมาก็เตรียมตัวที่มาสมทบในเร็วๆนี้นะครับในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ นะครับประมาณนี้ครับ
สิ่งมีปัญหาหรือมีอะไรติดขัดไหมครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรครับก็ทางทีมก็ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมแล้วก็นักผู้จัดการทีมเองแล้วก็ทีมงานน้องๆที่มาทุกคนก็ช่วยกันแล้วก็ประสานงานเรื่องการสนามฝึกซ้อมกันก็ไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้ก็ทุกที่โรงแรมที่พักก็ โอเคอยู่
สภาพจิตใจ
ครับ ก็เข้าใจทุกคนก็ไม่มีอะไรครับสนุกสนานทุกคนมาด้วยกันแล้วก็เป็นทีมงานที่น้องเขาเคยมาด้วยกันร่วมทีมมาอยู่แล้วนะครับทุกคนก็มีความรักสามัคคีกันในทีมแล้วก็เข้าใจกันพูดคุย สนุกสนานครับทุกคน happy อยู่ครับตอนนี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเค